อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการ
ตอบหนูหน่อยแม่
ก็กลับมาแยกกันอยู่กับลูกๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราถูกเงื่อนไขบางอย่างของใครบางคนบังคับให้เราต้องอยู่แยกกันนะคะ เราก็จะต้องแยกกันต่อไปนะคะ หลังจากที่เราชมสต็อกที่เก็บสะสมไว้หมดเกลี้ยง เรายังมีคำถามสต็อกอยู่ใช่ไหมคะคุณน้ำแข็ง
ใช่แล้วครับผมวันนี้มีอีกสองคำถามเลย
ว่ามาเลย คำถามสต็อกเป็นของใครคะ
ดองเก่งจังเลยรายการนี้อะ
<laughs>
คำถามแรกของเราวันนี้มาจากของคุณรัศมีแขฮะวันนี้
อ๋อฮะ
เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยดีกว่า
อยากถามนะคะว่า ถามกี่คำถามได้หนึ่งคำถามเหรอ
กี่คำถามก็ได้
ถามว่า ทำไมต้องแต่งตัวโป๊ทำไมต้องถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าถ่ายรูปลงไอจีทำไมต้องปิดคิ้วและทำเป็นตัวเองไม่มีคิ้ว แล้วคำถามสุดท้าย ทำไมต้องดุอะไรนักหนาพูดจากันดีๆไม่ได้เหรอ ก็มีแค่นี้ค่ะที่อยากถาม
จากคำถามของแขนะคะทำไมต้องแก้ผ้าอย่างเงี้ยหรอทำไมชอบแก้ผ้าถ่ายรูปถ้าเราภูมิใจในรูปร่างของเราทำไมจะไม่อยากโชว์หรออ่ะเธอสองคนเป็นปะถ้าสมมติว่าเธอมีรูปร่างสมใจเธอเธอจะไม่อยากโชว์หรอ
เออ ก็อยากโชว์
คือต่อให้เราอวบเราแบบมีนมไม่มีนมมีซิกแพคไม่มีซิกแพคแต่ถ้าเราภูมิใจตรงประเด็นนั้นน่ะเราก็ต้องอยากโชว์ปะวะอย่างพี่อาร์ตเนี่ยพี่อาร์ตไม่มีซิกแพคไม่มีนมไม่ได้ผอมถ้าตัดหนังหัวทิ้งเนี่ยตัดศีรษะทิ้งเนี่ยคือตัวเนี่ยคือปลาสลิดนะยะปลาสลิดบางบ่อนะยะอวบอร่อยนะจ๊ะรูปร่างเราเนี่ยเวลาถอดออกมาแล้วโดยเฉพาะเวลาไปใส่ชุดว่ายน้ำสมัยเป็นเด็กๆก็ใส่แต่กางเกงใน G-string นะคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นถ้าเขารู้จักพี่อาร์ตเขาจะรู้ว่ามาอีกแล้วอีกระเทยนี่มากางเกงใน G-string ตลอดเวลาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นคนชอบอาบแดดชอบให้สีผิวแทนแล้วเราก็รู้ผิวเราเนี่ยเนียนสวยกระจ่างสว่างต่อให้แทนก็ยังดูดีอ่ะและรูปร่างเนี่ยคือพ่อแม่ให้มาดีขาสั้นช่วงตัวยาวแต่ว่าบาบุญดูมีเอวอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออฉันก็มีความเป็นผู้หญิงอยู่ก็เลยเออภูมิใจแล้วก็โชว์กล้าที่จะ show off อะว่าเวลาแต่งหญิงใส่กระโปรงสั้นๆแบบเสมอจิปิรุแล้วมันก็แบบดูดีอ่ะแล้วยิ่งเวลาแบบไม่รู้เวลาถ่ายรูปอยากโชว์อะว่ามันแบบมันธรรมชาติอะมันไม่ได้ทำอะเข้าใจป่ะมันไม่ได้ทำอะ
<laughs>
แล้วก็ยิ่งตอนเนี้ยยิ่งรู้ตัวว่าแก่มีความรู้สึกภูมิใจที่เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจากวันหนึ่งที่เราเป็นเด็กเราคิดว่าอีดอก30กูคงอัปลักษณ์แล้วล่ะกูคงแบบอยู่ในตรงนี้ไม่ได้กูต้องไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะ40กูคงฆ่าตัวตายก็คิดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแต่เฮ้ยนี่50แล้วนะรักษาดูแลประคบประหงมรูปร่างและผิวพรรณนี้ไว้ได้จนปัจจุบันก็ต้องโชว์ปะแขแขจ้าแขช่วยดูรูปหลังๆของแขด้วยโดยเฉพาะใน IG ของลูกเกดเมทินีแขก็ใช่เล่นนะจ๊ะแข
เออ ก็โชว์เหมือนกันนะ
น้ำแข็งแปะรูปเลยแปะรูปเลยแปะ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 
<laughs> เออแปะรูปเลย
ถึงแม้ IG แขจะไม่ได้ลงจัดเวอร์เบอร์นั้นแต่ IG ของลูกเกดเนี่ยเห็นแขเต็มๆเหมือนกันนะลูกนะอ่ะต่อมาทำไมชอบไม่มีคิ้วเพราะว่าเป็นคนมีความชอบความงามแบบยุคเรเนซองส์หน้าผากกว้างๆของดิฉันเนี่ยเวลามันไม่มีคิ้วเนี่ยมันดูดีนะเราดูดีในสายตาเราอะอ่ะถ้าพูดถึงในแง่แฟชั่นพี่ก๊อฟแต่งหน้าคนแล้วบางทีพี่ก๊อฟไม่เขียนคิ้วพี่ก๊อฟว่ามันต้องไปทำที่ตรงไหนให้มันเป็นจุดเด่น
ตา
แล้วเวลาเราไม่มีคิ้วเนี่ยเราก็จะเน้นลูกตาเราตลอดถูกไหมพี่ก๊อฟแต่งหน้าพี่อาร์ตบ่อยๆพี่อาร์ตก็จะขอให้ลงตาฉำๆตาแน่นๆใช่ไหมแต่พอตาแน่นๆปุ๊บก็จะแบบไม่ต้องเขียนคิ้วหรอกวันนี้เอาคิ้วออกไปเลย
ทำไมเรเนซองส์เขาไม่มีคิวอะเจ๊
คือมันเป็นความเชื่อในความงาม ผู้หญิงในยุคนั้นเขาโกนไหลผมนะ เพื่อให้หน้าผากตัวเองกว้างขึ้นไป เพราะว่าการที่มีหน้าผากกว้างเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามันคือออร่า มันคือเหมือนรูปเขียนที่จิตรกรเขียน เธอนึกถึงชาวแมนจูป่ะ คนจีนนะทั้งชายทั้งหญิงอะเส้นไหลผมมันขึ้นไปครึ่งหน้าผากนะ เพราะเขาเชื่อในเรื่องฮวงจุ้ย เชื่อในเรื่องของ
โง่เฮงโง่เฮง
องค์ ของโงเฮงใช่ไหมเพราะความงามแต่ละยุคแต่สมัยมันก็เปลี่ยนไปยุค 20 30 ก็คิ้วเล็กคิ้วบางพอมา 40 50 ก็คิ้วใหญ่คิ้วบอง เปลี่ยนไปอะยุค 90 คิ้วดก 80 ก็คิ้วเล็ก 70 ก็หายไปเลย อย่างปัจจุบันเนี้ยดูสิเทรนด์ที่พี่ก๊อฟทำอยู่พี่ก๊อฟปัดขนคิ้วเรียงทีละเส้นเลยอะ
อุยคิวอุย
ไงกี่มิติ 6 มิติ 5 มิติ 4 มิติ ต่อกันว่ากันไปใช่ไหมเวลาเราไปดูคนที่เขาโฆษณาสักคิ้วอะเนาะคิ้ว 6 มิติอีดอกมึงจะเอามาจากไหน 6 มิติอะแต่พี่อาร์ตเชื่อในเรื่องความงามที่เปลี่ยนไปตามลุคที่พี่อาร์ตแต่งเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็มีคิ้วบางทีก็ไม่มีคิ้วนะคะคุณแขอีกคำถามหนึ่งคือคำถามเรื่องทำไมต้องเม้งทำไมต้องดุ
เออพูดกันดีๆไม่ได้หรอ
อันนี้ต้องดูว่าคุยกับใคร เอางี้ถ้าไม่เห็นหน้าพี่อาร์ตและได้ยินแต่เสียงสวัสดีค่ะ Art araya ค่ะเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะน้ำเสียงเป็นไง
ดูเป็นคนกระโชกโฮกฮากเบา
ใช่เป็นคนแรง
ใช่ไหมนี่คือน้ำเสียงจริงๆแต่พอเห็นหน้าพูดเหมือนเมื่อกี้เลยนะสวัสดีค่ะ Art araya ค่ะเป็นไงกันบ้างคะ
ๆก็เจ้ยิ้มไง
ก็นี่ไงก็ต้องหันมายิ้มใช่ไหมถึงจะคนจะรู้สึกว่าน้ำเสียงเมื่อกี้คือไม่ได้ดุ
ในขอไม่เห็นหน้าแต่ขอเสียงสองหน่อยสิเจ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีไหมคะ
ขนลุกกว่าเดิม
สวัสดีค่ะอาร์ต
เป็นเสียงหญิงดีกว่า
ขนลุก
เสียงพี่อาร์ตก็เป็นเสียงแบบนี้คือเป็นคนเสียงดังฟังชัดเพื่อนๆทุกคนกลัวพี่อาร์ตหมดเวลาโทรศัพท์อะอย่างนี้นะเพื่อนโทรมาฮัลโหล ว่าไงมีอะไร ว่าไปดิแกงั้นแค่นี้ก็ได้นะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวฉันคุยกับแกใหม่ เดี๋ยวว่างเลยเดี๋ยวฉันโทรไปใหม่นะเพื่อนไปเมาส์กันเองในกลุ่มพี่อาร์ตมันโคตรดุเลยอะทำไมเสียงมันดุอย่างนั้นวะขนาดน้าฉันนะน้าแท้ๆนะครอบครัวฉันพ่อแม่ฉันยังแบบทำไมเวลารับโทรศัพท์ต้องดุขนาดนั้นก็เลยพยายามแล้วที่จะฮัลโหลสวัสดีค่ะก็เป็นไรอะสบายดีป่ะ
น้ำแข็งจะแนะนำคนที่โทรหาพี่อาร์ตนะคะว่ารบกวนวิดีโอคอลมาง่ายกว่า
ใช่ไหมเห็นหน้าดีที่สุดจะได้รู้ว่าไม่ได้เม้งยิ้มอยู่
อารมณ์เหมือนเราคุยผ่านตัวหนังสือน้ำแข็งแล้วเราไม่รู้
ใช
อารมณ์อ่ะ
่ ก็คือว่าต้องพิมพ์555ตามหลังเพื่อให้ข้อความนั้นดู soft ลงนะคะ
ดู soft ลงหรือแบบอีโมจิยิ้ม
อ๋อต้องพิมพ์แบบ <laughs> อย่างเงี้ยเหรอหรือจริงๆแล้วพี่อาร์ตควรจะต้องมีขาตลอดเวลาหรือพี่อาร์ตเป็นคนพูดจาห้วน
ถ้าเจ้ห้วนมีห้วนกว่า
คือแกอย่าเอาจากฉันไปเยอะเข้าใจปะเรื่องดีๆเอาจากน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยเป็นคนพูดเพราะที่สุดในเรา3คนอันนี้ต้องเข้าใจหรือว่าพี่อาร์ตควรจะต้องเปลี่ยนแปลงโดยการที่สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตอบหนูหน่อยแม่
ไม่ชิน
คุณรัศมีแขคะ คุณรัศมีแขพอใจกับน้ำเสียงแบบนี้หรือเปล่าคะถ้าคุณรัศมีแขพอใจ กรุณากดหนึ่งไหวปะวะ ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าธรรมชาติเจ๊เป็นคนดิบแบบนี้แล้วกัน เป็นคนแบบตรงไปหน่อยอะพอไขข้อข้องใจของคุณรัศมีแขได้บ้างนะคะ เอาไปเรามีคำถามอีกหนึ่งคำถามเนาะ มาจากไหนนะน้ำแข็งคำถามเนี้ย
คำถามนี้นะฮะมาจากผู้ใช้ Facebook
ในที่สุดก็มีคนตอบทาง Facebook แล้วก็ตั้งคำถามผ่าน Facebook เรามา Facebook อันไหน Facebook Art araya หรือ Facebook ตอบตรงในแม่
Facebook แฟนเพจรายการตอบหนูหน่อยแม่ครับผม
คำถามวันนี้คืออะไรคะน้ำแข็ง
ทำไมน้องสองคนไม่สนใจพี่อาร์ตเลยอะครับ
พี่ก๊อฟตอบคำถามนี้ก่อนเลยทำไมพี่ก๊อฟดูเหมือนไม่สนใจพี่อาร์ตเลยตอบ
เดี๋ยวจะเลื่อนกล้องให้ดู <laughs> นี่ตอนแรกเราตั้งกล้องอย่างนี้ แล้วเราวิดีโอคอลคุยกันทางนี้ เรามองหน้าพี่อาร์ตอยู่ถึงแม้ว่ากิริยาอากับกิริยาจะมีการมาร์กหน้า <laughs> จะมีการบำรุงผิว แต่มันมองตรงนี้อยู่สนใจอยู่
ไม่พวกเราก็เรียนรู้ไปนะ เพราะพวกเราก็ไม่ได้เป็นเรียกว่าไม่ได้เป็น professional ด้านการถ่ายทอดสดด้านการทำคลิป พวกเราก็คือทำเพราะว่าเราอยากทำอะไรบางอย่างให้ความรู้กับคนอื่นระหว่างที่อยู่บ้านกันอ่ะงั้นเราไปเข้าคำถามของแฟนเพจของเราเลยค่ะ ว่ามาค่ะคุณน้ำแข็ง
คำถามนี้นะครับเกี่ยวกับรายการ thefacethailand ครับผมมาว่าอยากถามประสบการณ์การเป็น mentor ของพี่อาร์ตครับในรายการ The Face ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีการล็อกผู้ชนะไหม
โอ้ตายแล้ว thefacethailand ฉันนึกว่ามันจบไปแล้วเนี่ยยังมีคนพูดถึงอีกเหรอ ถ้าจากประสบการณ์ที่พี่อาร์ตทำรายการ The Face การบอกได้เลยว่าเป็นเรียลิตี้จริงๆ เพราะว่าพี่อาร์ตเดินเข้าไปถึงในรายการก็คือเข้าห้องแต่งหน้าทำผมเลย แล้วก็จะมีโปรดิวเซอร์เข้ามาบอกว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างคุณเข้าไปนะ คุณไปเจอลูกทีมนะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณรอฟังโจทย์นะ จบ ไม่มีอย่างอื่นเลยฉันก็อ่ะโอเค get แล้วก็แต่ละทีมเนี่ยไม่ได้นั่งด้วยกัน ทีมนี้ห้องหนึ่งทีมนี้ห้องหนึ่งเราก็อีกห้องหนึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบเราไปเพราะเราต้องการ challenge ตัวเองเราต้องการแข่งขันเราต้องการให้ลูกทีมเราชนะเพราะเราก็ไปจริงๆเราก็ไปแข่งจริงๆเพราะฉะนั้นพอเราไปมันเป็นเรียลิตี้ก็ติดไมโครโฟนอยู่ที่เราตลอดเวลาจะฉี่บางทียังลืมเลยค่ะคุณขาเปิดตลอดเวลาเนี่ยบอกมาตดเติดเลอเลยแล้วก็ไปหมดเขาก็อัดเก็บคลิปเสียงเราไว้ทั้งวันนั้นใครพูดอะไรมามันหลุดเข้ามาเขาก็เก็บไว้ใช้ได้หมดแล้วเราอยู่ในนั้นนะเกินกว่า
12
80% นะอยู่กับกล้องกล้องไม่ได้มีตัวเดียวนะคุณมี8ตัวแล้วเวลาที่เข้าไปในห้องสารภาพบาปมันก็จะมีห้องสารภาพบาปหลังจากถ่ายเสร็จแต่ละวันเนาะเราก็ต้องเข้าไปนั่งบ่นว่าวันนี้เราเจออะไรมาบ้างเราทำกิจกรรมอะไรบ้างอันนั้นคือความรู้สึกล้วนๆก็จะมีแค่โปรดิวเซอร์ที่มาคอยบิวแล้วก็คอยเล่าเรื่องให้เราฟังว่าวันนี้เมื่อเช้าพี่อาร์ตทำอันนี้มาพี่อาร์ตพูดประโยคนี้ทำไมพี่อาร์ตถึงพูดอย่างนั้นคะหรือวันนี้ทีมนี้ก็พูดกับพี่อาร์ตแบบนี้พี่อาร์ตคิดว่าพี่อาร์ตจะตอบว่าอะไรคะ หรือเขาเนี่ยครับนี่กำลังเนี่ยเขากำลังด่าพี่อาร์ตอยู่อีกห้องเลยค่ะพี่อาร์ตคิดว่าพี่อาร์ตเขาด่าแบบนี้พี่อาร์ตจะตอบว่าอะไรคะมีคนบิว
มีคนวางเส้นเรื่องเบาๆ
แต่ว่าเราอะเป็นเหยื่อในนั้นเพราะว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าประโย
เราคืออารมณ์จริงโกรธจริง แข่งขันจริง
ค
จริง
ใช่พี่ก๊อฟกับน้ำแข็งจะอยู่เวลาพี่อาร์ตอยู่หน้าห้องสัมภาษณ์ก็จะมีคนคอยบิวแต่เราอะพูดอะไรออกไปเนี่ยเราไม่มีวันรู้เลยว่าเขาจะใช้หรือจะไม่ใช้
หรือเขาจะใช้สลับไทม์ไลน์กัน
ใช่คือของจริงเนี่ยเราด่าโอ้โหพี่อาร์ตเวลาพี่อาร์ตโมโหพี่อาร์ตด่าเยอะมากนะสุดท้ายแล้วเขาใช้หรือเปล่าไม่ใช้เลย
เขาก็ได้ใช้แค่
เขาก็ต้องการดราม่าไงเขาก็ต้องการให้คนไทยเสพแค่นี้พอเขาก็จะเอาแค่บางคำของเราไปใช้เช่นอย่าโกงนะคะ อย่าโกงนะคะ เอากลับมาวางให้เหมือนเดิมให้หมด ก็อันนี้ก็แล้วแต่หรืออย่างตอนที่แข่งกับจักรจันทร์แล้วแบบว่าส่งลูกชาย3คนคือลูกคิมลูกทิมมี่แล้วก็ลูกจิปปี้เข้าไปในห้องเชือดคือเราไม่รู้เลยว่าเขาจะตัดใครเรารู้แต่ว่าเราอะอารมณ์เสียเราคุยกับซาบีน่าคือเราไม่ชอบวิธีการตัดสินของกรรมการเลยเรามีความรู้สึกมันไม่แฟร์คุณถ่ายด้วย slow motion แต่ภาพที่ออกมาคือน่าเบื่อมากนั่นน่ะหรอคือการถ่ายกล้องด้วย slow motion และ2ทีมคือ play safe แต่ทีมเราไม่ play safe ทีมเราแบบคือสร้างสรรค์แล้วชุดที่ให้เรามาเป็นชุดทหารเราก็เลยตีเรื่องเป็นทหาร
นี่คืออันไหนอันนั้นคืออันไหน
แต่กลายเป็นแบบว่า ที่เราถือปืนไงที่เราถือปืนแล้วเขาบอกว่าปืนน่ะตีความผิดจำได้ป่ะที่เราไปเอาปืนมาใช้ในซีนน่ะก็เลยเราก็เลยแพ้พอเราแพ้แล้วก็จักรจันทร์ชนะ
ไม่อันนั้นมันไม่ใช่ slow mo เป็นแค่บางส่วนนะประเด็นคือเขาบอกว่ามันเป็น long shot เอ้ยเป็น long take
มันเป็น long take whatever แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือทั้งสองทีมน่าเบื่อมากนะฉันยังเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วฉันก็ยังโกรธอยู่แต่ก็คือถ้าจักรจันทร์จะตัดใครก็เรื่องของเขาเขาจะเล่นเกมเขาจะแบบตัดคนที่เก่งที่สุดหรือคนที่ดูดีที่สุดในทีมออกก็เป็นปัญหาของเขาถึงตอนคือณ moment นั้นนะสำหรับพี่อาร์ตคือพี่อาร์ตเทคุยกับซาบีน่าแล้วก็คือแพ้ก็คือแพ้ก็คือได้ก็คือซีซั่นนี้ทีม Art araya ไม่เหลือใครเลยสักคนก็ไม่แคร์
มีอีกอันนึงค่ะพี่อาร์ตที่แบบคนแบบพูดถึงกันเยอะมากก็คือฉากในห้อง living room หลังจากเสร็จห้องดำใช่ที่แบบมีการปะทะคารมกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่
ปะทะจริง
จะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาวางสคริปต์มาปังปังปังอย่างนี้ว่าต้องพูดอย่างนี้ทีมนั้นต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการตัดต่อวิธีการตัดต่อทำให้ทุกอย่างดูเหมือนมีสคริปต์มีการรับมีการส่งแต่จริงแล้วด้วยความที่กล้องมันลุมอยู่เต็มไปหมดคนตัดต่อคือคนที่เป็นคนผูกเส้นเรื่องทั้งหมดแล้วก็รู้ว่าจะอวยใครจะเชียร์ใครเพราะฉะนั้นก็คือขึ้นอยู่กับคนตัดต่อและผู้กำกับโปรดิวเซอร์คือชีเต้นี่แหละค่ะคือคนสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนเส้นเรื่องแล้วก็ดึงเส้นเรื่องว่า episode นี้ใครทีมไหนจะควรพูดทีมไหนจะถูก push ขึ้นมาเด่นทีมไหนจะกลายเป็นทีมรอง
มันไม่ใช่เรียลิตี้แบบบ้าน AF ที่มีกล้องแล้วคนมานั่งดู 24 ชั่วโมง real time
ใช่
อย่างนั้นนะคนจะตัดสินได้เอง
ใช่
แต่นี่คือมันผ่านการ edit มา
ถูกต้องมันไปผ่านการ edit การตัดต่อทั้งการตัดต่อเนี่ยมันทำให้เรื่องเปลี่ยนได้เสมออย่างเช่นทีมพี่อาร์ตชนะแต่ถูกตัดให้มองกลายเป็นคนไม่ดีแย่แพ้ก็ได้นั้นเราในฐานะนักแสดงเนี่ยที่เราถูกจ้างไปทำงานเนี่ยมันก็ได้แต่แค่บอกว่าอะไรจะเกิดก็คือต้องเกิดเพราะมันอยู่เหนือความควบคุมของเราเราแค่เป็นตัวของเราใน moment ที่เขาต้องการเพราะว่าพี่อาร์ตเชื่อว่าเขาเลือกพี่อาร์ตเพราะว่าพี่อาร์ตเป็นคนแบบนี้ปากหมาพูดความจริงตรงไปตรงมาขี้วีนเหวี่ยงแล้วเราก็บ้าพอไงที่จะไปลงเล่นกับเขานึกออกมาเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรารู้ว่าเรามีข้อดีเรามีข้อเสียอย่างไร สรุปว่าเรื่องมันวนกลับมาเรื่องอีแขได้ด้วยว่ะคือเรารู้ว่าเรามีข้อดีเรามีข้อเสียอย่างไรเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาและบุคลิกภาพของเราเราก็จะพยายามทำในสิ่งที่เราอยากจะโชว์แต่สิ่งที่เราภูมิใจออกไปเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องที่น้องแขติมาว่าทำไมต้องดุอันนี้ก็เลยจะไปปรับสวัสดีค่ะพูดจาน่ารักขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันว่าคนจะเลิก subscribe เราถ้าเกิดฉันมามุกนั้นวันนี้ไม่ค่อยได้สาระอะไรเลยก็เอาเป็นว่าได้ความรู้เรื่องเรเนซองส์กับความงามเรื่องยุคกับคิ้วของแต่ละยุคไปบ้างก็แล้วกันนะคะ อ่ะฝากไว้แค่นี้อ่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะ
ฝากนะครับฝากรายการตอบหนูหน่อยแม่ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแล้วกดกริ่งกริ๊งกริ๊ง
แล้วติดตามเราได้ที่ไหน
ตามนะครับที่ช่อง YouTube นะครับตอบหนูหน่อยแม่นะครับ Facebook นะครับตอบหนูหน่อยแม่แล้วก็ Facebook Art araya ครับ
ถ้าอยากได้ความรู้ต้องทำอะไรคะ
ถามเข้ามาสิ
เออ ถามคอมเมนต์ได้ใน YouTube นี้ แล้วก็ถามเข้าไปได้ใน Facebook อ่ะโอเคค่ะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใครชอบพวกเราก็ฝากกันแชร์กันเยอะๆนะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะ ถ้าอยากรู้อะไร โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอบหนูหน่อยแม่
Finding life along the way.